คุณผู้ชมคะส่วนความคืบหน้าคดีแชร์ Forex ทรี ดี เนี่ยหลายคนให้ความสนใจนะคะเพราะว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยล่าสุดทาง ดี เอส ไอ เตรียมออกหมายเรียกใบเตยและดีเจแมนรวมทั้งพวก สิบหก คนดำเนินคดีเพิ่มเติมนะคะขณะที่กรมราชทัณฑ์เผยคุณพิงกี้สาวิกาพร้อมทั้งแม่และพี่ชายนอนคุกคืนแรกมีอาการเครียดเล็กน้อยค่ะ หลังอัยการยื่นฟ้องพิงกี้สาวิกาชัยเดชเพราะแม่และพี่ชายเป็นจำเลยในคดี Forex ทรี ดี โดยมีจำเลยอื่นรวม สิบเก้า คนและศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวทำให้พิงกี้และคุณแม่ต้องถูกนำตัวไปคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะคะส่วนพี่ชายอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นอกจากนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะเผยว่าคืนแรกของพิงกี้สาวิกาและคุณแม่มีอาการเครียดเล็กน้อยซึ่งทั้งคู่จะต้องอยู่ในแดนกักตัวอีกห้าวันเพื่อป้องกันการระบาดของโควิดก่อนจะเข้าสู่แดนแรกรับโดยทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยได้เตรียมผู้ต้องขังพี่เลี้ยงคอยดูแลสภาพจิตใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนในช่วงเช้าก็พบว่าทั้งสองคนสามารถรับประทานอาหารที่ทางเรือนจำจัดเตรียมไว้ให้ซึ่งเมนูในวันนี้ก็คือข้าวสวยกับแกงจืดค่ะ
เช่นเดียวกับนายกิติเชษฐ์ชัยเดชพี่ชายของคุณพิงกี้นะครับที่ขณะนี้ถูกควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็มีอาการเครียดยังกินอาหารได้แต่นอนหลับได้น้อยก็เลยให้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด ด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำในฐานะโฆษก ดี เอส ไอ เผยว่า ดี เอส ไอ ได้รับการร้องเรียนจากผู้เสียหายจำนวนมากโดยเริ่มแรกเมื่อปี หกสอง นะครับ ดี เอส ไอ จับกุมตัวนายอภิรักษ์โกธิเป็นผู้บริหาร Forex ทรี ดี พร้อมกับพวกรวม สี่ ราย ต่อมามีการตรวจสอบเส้นทางการเงินเพิ่มเติมครับก็เลยรับเป็นคดีฟอกเงินขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาหลักฐาน ส่วนดาราสาวพิงกี้ที่เพิ่งเข้าเรือนจำเมื่อวานนี้จัดอยู่ในกลุ่มผู้ต้องหาลำดับที่สองที่มีจำนวนองค์รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนแต่ว่าหลบหนีหมายศาลไปสองคนก็เลยเหลือ สิบเก้า คนนะครับ ในจำนวนนี้รวมไปถึงพี่ชายแล้วก็คุณแม่ของดาราสาวเองด้วยไปฟังเสียงโฆษก ดี เอส ไอ ครับ
ใหญ่ก็จะเป็นบุคคลที่เข้าไปมีส่วนร่วมในลักษณะของการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น อาจจะมีการเป็นตัวการหลักในเรื่องของการร่วมลงทุน หรือว่าเข้าร่วมในการดำเนินกิจกรรมบางอย่างนะครับ
อย่างคุณพิงกี้นี่คือเป็นการร่วมลงทุนหรือมีการเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนอย่างนั้นเลยไหม
ข้อข้อเท็จจริงก็ในการสอบสวนก็มีพยานหลักฐานรับฟังในทำนองว่าอาจจะมีการเข้าไปร่วมลงทุนนะครับ
นอกจากนี้อัยการมีคำแนะนำให้ดำเนินคดีเพิ่ม สิบหก คน โดยเป็นกลุ่มที่ร่วมลงทุนเช่นกันนะคะมีชื่อดีเจแมนนายพัฒนพลมินทขินสกุลเดิมกุลชรณอยุธยาและใบเตยนางสาวสุชีวรรณกุลชรนักร้องดังซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการสอบสวนและจะเรียกมาในลำดับต่อไปค่ะ
สำหรับสาวพิงกี้เคยถูก ดี เอส ไอ เชิญมาสอบปากคำในฐานะพยานแล้วนะครับพร้อมนำหลักฐานชี้แจงเพื่อหักล้างจากนั้น ดี เอส ไอ รวบรวมสำนวนส่งอัยการพิจารณาดำเนินคดี และเชื่อว่ามีเหตุผลเกี่ยวข้องกับการทำผิดก็เลยถูกแจ้งข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมฉ้อโกงประชาชนร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับ กรณีนี้นี่ถือว่าเป็นมหากาพย์นะครับเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วเดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้าหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ